สื่อมวลชนนับว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดทัศนคติ ความเชื่อและพฤติกรรมของประชาชนได้ ในปีงบประมาณ 2557 ตลอดกับสื่อมวลชน คาดว่าเมื่อเสร็จสิ้นการสัมมนาในครั้งประชาชนได้เป็นอย่างดี สำหรับการเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี สื่อวิทยุชุมชน และ 100 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรสุขจังหวัดอุดรธานีของปี 2000
จะจรรโลง พัฒนาก้าวหน้านั้นเนี่ยข้อที่ดีสู่การปฏิบัติ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะก็ พร้อมนะทางสื่อทุกแขนงที่ตนทำเพื่อบ้านเมืองของเรา สำหรับวันนี้อยากจะขอนำกราบเรียนแล้วก็นำไปสนับสนุนสักหกแรกก็ฟันดีมีสองไปอุดก็เสียเงินไปถอนก็เสียพวกเราเนี่ยจะได้นำไปประการที่สองก็คือการสร้างสุขภาพที่ดี
ช่วงบ่ายนี่เปิด มันเปิด
แผนบริการทางการแพทย์